ครับ
มาดูประเพณีลอยกระทงเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในศิลปวัฒนธรรมนะคะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่ะ ปีนี้นะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะก็มีการจัดกิจกรรมลอยกระทงนานาชาติ AEC 2012 ขึ้นด้วยนะคะไปติดตามรายละเอียดของงานได้กับคุณเบญจมาศอักษรนิตค่ะ
น้องๆนักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง แต่งกายและถือธงประชาคมอาเซียน 10 ประเทศ เดินขบวนพาเหรดร่วมกิจกรรมลอยกระทงนานาชาติ กับซุปเปอร์กระทงไฮเทค AEC 2012 หนึ่งเดียวในโลก ที่ทางสถาบันจัดขึ้น เพื่อสืบสานวัฒนธรรมเก่าแก่ของไทย ขอขมาพระแม่คงคา โดยเน้นคอนเซปต์การก้าวสู่ประชาคมอาเซียน
AEC ไม่ใช่เรื่องของภาษาอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องต้องรู้จักวัฒนธรรมคนอื่นด้วย และแน่นอนต้องรู้จักวัฒนธรรมของตัวเอง โดยเฉพาะวัฒนธรรมไทย
นอกจากการเดินพาเหรด การจัดบูธกิจกรรมทั้ง 10 ชาติอาเซียนแล้ว ไฮไลท์ของงานก็คือกระทงซูเปอร์ไฮเทค AEC 2012 สิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษากว่า 20 คน จากคณะสถาปัตย์และวิศวกรรมศาสตร์ ที่นำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นกระทง
ก็เป็นไม้แล้วก็ พลาสติก PVC ครับแล้วก็วัสดุเบาๆที่สามารถลอยน้ำได้
กระทงซูเปอร์ไฮเทคนี้รูปทรงเป็นดอกบัวขนาด 1.8 เมตร ควบคุมโดยคนด้วยกลไกคอมพิวเตอร์ ลักษณะพิเศษอยู่ที่การเคลื่อนไหวขึ้นลง การหุบเข้าและบานออกของกลีบ ที่ใช้มอเตอร์ควบคุมความเร็ว ขณะที่กลีบบัวบานออก เสาโทรคมนาคม สัญลักษณ์ของคณะวิศวะก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้น หมุนรอบตัวเอง ท่ามกลางแสงไฟที่มีสีสันสวยงามตระการตาอย่างที่เห็น
พอกลีบบานออกมาก็จะมีเสาสีแดงๆครับ ของวิศวะลาดกระบังก็คือเสาโทรคมบานแผ่ออกมาก็ฐานจะหมุนไปด้วยแล้วก็ไฟก็จะติดขึ้นมาครับ
กระทงซุปเปอร์ไฮเทคนี้นะคะ ทางสถาบันก็จะนำมาร่วมกิจกรรมเทศกาลลอยกระทงทุกปีของสถาบัน แต่จะมีการปรับแต่งให้เหมาะกับคอนเซปต์ของปีนั้นๆ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกคน พร้อมใจกันที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยไว้ค่ะ เฉลิมชนรักษาสัตว์ถ่ายภาพเป็นจมาศอักษรนิทีมข่าวสังคมรายงาน
ค่ะ
ครับก็ต้องมีกลไกมีเทคนิคกันหน่อย
สวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
นะฮะ ครับ